สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ผ่าแหลก วันนี้ก็เป็นวัน วันจันทร์
ครับ
นะวันจันทร์กลับมาอีกแล้วนะครับวนวัฏจักรวัฏสงสาร <laughs> วันจันทร์เนี่ย
วันที่สิบเจ็ด
ครับผมเมื่อวานนี้อาจารย์
ครับ
ที่สนามหลวงเขามีทำพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
ไป
ให้
อืม
บวงสรวง
ปกปักรักษา อะไรนะพากันสั่น
<laughs> อ๋อพวกเนี้ยเหรอ
นะคือกลุ่มกลุ่มเสอ้าย
ครับ
เขาเขาต้องการที่จะให้ปกปักรักษาพิทักษ์แผ่นดินไทยอะไรเงี้ยอาจารย์
อืม
แล้วก็แล้วก็ไปเอา ไอ้ที่ที่เป็นอดีตสมาชิกพรรคไทยรักไทยเก่าฮะชื่อชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว
อืม
หนวดหนวดนะมีหนวดหนวดนะฮะ
ครับ
อืมมีอะไรทีหลังกันเนี่ย
ครับผมนะฮะก็เขาเขาก็ออกมา ทำพิธีอะไรกันหลังจากที่ แยกส่วนหนึ่ง
อืม
มาแถวแถวราชราชประสงค์
อ๋อครับ
นะฮะเขาโอ้โหอาจารย์ขอทีมงานภาพขึ้นมาสักนิดนะฮะของของของ วี
อืม
วีเวเนต้า for Thailand
พี่ทหาร
เอาเอาเอาไอ้ไอ้พี่อ่า นี่อันนี้เชิญชวนทหารนะฮะอาจารย์
อืมเรียกทหารมาทำรัฐประหาร
อ่าให้ออกมาสักหน่อยเอาแผ่นดินคืนมา
มันแผ่นดินหมายความว่าไงแผ่นดิน
ของเราคืนมา
ของไทยของเออ
มึงถามกูยัง
เออ แม่
นะฮะอันนี้อันนี้ทางอันนี้เป็นรูปของกลุ่ม เนี่ยตรงนี้ผมมีประเด็นถามอาจารย์
อืมอืม
นะฮะทั้งแก้วสารวสิทธิ์เดชกุญชรแล้วก็ขวัญสวงเนี่ยนะเขาไปใช้พื้นที่ของรัฐสภาแถลงข่าวได้ยังไง เขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับทางรัฐสภาแต่ไปใช้ไปใช้พื้นที่นี้มาแถลงข่าวได้ยัง
ไปนั่งในรัฐสภานั่งในในที่ประธานเลยใช่ไหมน่ะ
นี่ไง เนี่ยไม่ใช่เนี่ยที่ประธานไอ้ห้องแถลงข่าวไง
อ๋อข้างนอกข้างนอกข้างนอกห้องแถลงข่าว
ห้องแถลงข่าวอ่ะอย่างคุณเนี่ยสามารถใช้ได้ไหม
ครับ ไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์เข้าไป
อ่านะฮะอันนี้อันนี้เรื่องหนึ่งครับ
ครับ
นี่เขาก็แถลงข่าวไอ้เรื่องนี้ว่าเขาก็อยากจะมาชุมนุมแต่กลุ่มนี้ก็บอกเขาชุมนุมในเว็บไซต์พอเขาไม่เอานะฮะเอาไปต่อครับ
ครับ
นี่ขาดคนหนึ่งเนี่ย
ใครฮะ
หมอบนทิพย์
อ๋อหมอ <laughs> อันนี้คือเมื่อวานเนี่ยที่ที่เอ่อ
อ๋อ
ไอ
มีเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์นะมันมีอะไรที่แปลกอย่างนึงก็คือกลุ่มกลุ่มจิโก
ครับ
คล้ายๆกลุ่มนักรบศรีวิชัย
อืม
นะนักรบไปกระท่อมเนี่ยนะอันนี้เป็นกลุ่มคนที่มาจากสนามหลวงซึ่งจัดเข้าแถวคิวกลางคืนก็เป็นเอ่อ
ครับ อืม
นัก
ขาด
ทปทรอตอนกลางวันก็มาใส่หน้ากากนะฮะก็เล่นกีฬาสีโรงเรียนอนุบาลหมีน้อย
ครับ ครับ อ๋อเนี่ยเหรอแม่พึ่งน้อยเหรออ๋อนี่หมีน้อย
นี่ฮะอาจารย์ของเขาจะมีไม้กระบงกระบองนะครับเพื่อที่จะไปทำอะไรผมไม่ทราบละนะเจตนาไม่รู้
อืม ผมเห็นทั้งมีทั้งแป๊บก็มีนะแล้วก็มีทั้ง
อ่าเนี่ยฮะ อันนี้ก็ถือไม้
ไอ้อะไรอะ คมแฝก
อ่าครับผม
ปืนพก
แล้วเห็นเห็นได้ข่าวว่าจะไปไล่ตี คนที่ไม่เห็นด้วยฝั่งตรงข้าม
อืม
นะแล้วนี่พอผ่านมาที่สนช
ครับ
ตะโกนโห่เฉยเลย นะไม่รู้โห่อะไรผมไม่ทราบ
อืม ครับ
นะครับแล้วนี่เขาเขาเข้าแถวเข้าคิวเนี่ยฮะใส่หน้ากากกันเป็นว่าเล่นนะครับ
อืม อืม
เนี่ยก็ดูบรรยากาศไปนะซื้อมีกีฬาสีเมื่อวานเนี่ย
ครับโอ้การหลักสีครับ
นะอนุบาลหมีน้อยนะเขาก็ ไปกัน
มีน้อยก็มา
แล้วนี่ก็ใส่ใส่ดาวแดงใส่ธงชาติใส่อะไรตรงนี้อะไรเนี่ยฮะ
ครับ
ก็เป็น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 ลักษณะตรงนี้ฮะเอาไปเรื่อยๆเลยครับเอาภาพมาดูเล่นๆก่อน นะฮะ เนี่ยฮะ
อืม
ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ละหน้ากากพวกนี้เนี่ยอาจารย์สังเกตไหมมันจะมาจาก pattern เดียวกันหมด
ครับ
นะแล้วก็คราวนี้เมื่อวานนี้ของเขามาเนี่ยถือว่าเต็มเต็มเต็มฟอร์ม
อืม
มีการขนคนนะมีรถขนคนเนี่ยคือโอเค
ครับ
ขนมันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วที่สำคัญคือจะมีรถเครื่องขยายเสียง
อืม
นะฮะคอยตะโกนหมายถึงว่าพูดพูดเพื่อที่จะทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยจำนวนก็ขนาดที่เห็นนี่แหละไม่มากไปกว่านี้แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็คนรอบๆข้างๆนะหรือเครื่องขยายเสียงมาแล้ว
ครับ
ผมไม่ได้ดูว่ามันหมายเลขทะเบียนอะไร
อืมอืม
เป็นหมายเลขทะเบียนเดียวกับที่ใช้กับหมอตูนหรือเปล่าผมไม่ทราบจึงจำไม่ได้
อืมอืม
นะฮะอันนี้เขาเขาใช้สีสันมาอย่างนี้แล้วนะฮะ
ครับ
คือพูดง่ายเขาเอาจริงๆนะอันนี้ต้องต้องหรือจะ
อืม นี่
capture รูปนี้ไปแล้วไปให้ท่าน ไปแจ้งความ
นี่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 
นะฮะนะฮะถือว่าถือพกพาอาวุธละ
ครับ อืม
นะครับ <coughs> ไปเรื่อยๆครับเนี่ยนี่อันนี้เจอเจอเหตุละเตรียมไล่ตีละ
นี่ ครับ
จะตีใคร
เห็น
ก็คือคนที่
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยไงอาจารย์คือที่เวอร์เทปเมื่อวานนี้เขามีงานอาหาร
อ่าอาหาร
เป็นงานเทศกาลอาหารเทศกาลอาหารแล้วอยู่ๆคนพวกนี้เขาก็ไปตรงนี้
ครับ
เขาก็กำลังค้าขายหากินกันอาจารย์เขาไม่พอใจแล้วเสร็จแล้วบนรถก็มีการโห่พอโห่มาเขาก็เฮออกไปบนถนนอย่างนี้แหละ
อืม
นะครับเพื่อที่จะเอาเรื่องเอาราว
ครับ
กับคนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพวกเขานี่คือหลักฐานนะเป็นคนของสสประชาธิปัตย์
ครับ นี่สสประชาธิปัตย์อ่า
นะครับสสจังหวัด นครราชสีมาเป็นคนที่ให้แจกแจกหน้ากาก
ครับทำหน้ากาก
นะหน้ากากไอ้หน้ากากเนี่ย นะครับหน้ากากขาวหน้ากากเหลืองๆเนี่ยฮะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นสสอยู่ที่ ที่ที่โคราช
เขตสองอืม
นะครับ แล้วก็มีคนเอาเรื่องอะไรฮะอันนี้คือกลุ่มนักรบศรีวิชัยซึ่งแอบซุ่ม
อืม
นะครับเขาไม่ได้มีแค่แค่ออกไปแค่ตรงนั้นแอบซุ่มอยู่ก็มีพอพอดีไทยฟรีนิวเนี่ยน้องๆที่ไทยฟรีนิวเข้าไปถ่ายรูปมานะครับเขาก็จับมาได้
อืม นะฮะ อืม
นี่คือมันสร้างปรากฏการณ์ที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้คนกรุงเทพเนี่ยไม่สบายใจละ
ครับ
อืม
เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ลักษณะคือคนพวกนี้
กลัวกลัวคนเทพกลัวแล้ว
อืม
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มกลัวเริ่มกลัวไอ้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 หน้ากากล้มเจ้า
อืม เป็นกลุ่ม
นะกลุ่มพวกนี้
ครับกลุ่มอันธพาล
เพราะมันลักษณะตรงนี้เขาเขาเอาเต็มที่เลยแล้วคราวนี้นี่คือตัวประเด็นหลักๆที่จะคุยกับอาจารย์
อืม
Anti-Democracy Movement
movement
in Bangkok นะฮะ
อืมอืม
นี่คือเอ่อของรอยเตอร์
ครับ
รอยเตอร์เขาก็ลงรูปเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ครับ
รูปเมื่อสักครู่ที่อยู่บนถนนนั่นแหละ
อืม
บอกว่านี่คือกลุ่ม anti ประชาธิปไตย
อืม
คือต่อต้านฝ่ายต่อต้านประชาธิปไตยซึ่งคำนี้เนี่ยถือว่าแรงนะอาจารย์
แรงสิครับครับ
นะครับ anti anti democracy เนี่ย
ครับ
แรงนะ
ต่อต้านประชาธิปไตยนะฮะ
นะครับ อ่าเอาเรื่องต่อไปครับ นี่คืออภิสิทธิ์ นะแล้วก็ที่ให้วงดูตรงนั้นนะอภิสิทธิ์เขาบอกว่าเขาไม่ได้สนับสนุนพวกหน้ากาก
อ่า
แต่ปรากฏว่ามีสสประชาธิปัตย์ อยู่ในกลุ่ม
อ่า
หน้ากากขาว
ครับ
นะฮะอันนี้เขาก็จับได้เนี่ยอย่างเนี้ย
อ่าแล้วก็เป็นผู้ผลิตหน้ากากด้วย
นายอิสระสมชัยอ่ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับอันนี้คือให้การสนับสนุนทั้งแจกเงินแจกทุนแจกหน้ากากอันนี้เพื่อนเก่าผมเท่าแขน
อืม <laughs>
นะครับไอ้เท่าแขนเพื่อนเก่าผม
ใช่ อ๋อ
นะอันนี้รู้จักกันมาในเว็บไซต์สิบเป็นสิบปีแล้ว
วันนี้หน้ากากขาวกันน่ะ
อืม
ก็อันนี้อันนี้คือคือกลุ่มคนในเว็บไซต์เนี่ยถือว่าเป็น
อืม
อ๋อ
เขาเรียกอะไรปรมาจารย์
ดูเขามองคุณเนี่ย เขาจะเอาเรื่องอะไร
ผมผมก็นึกว่าเออจะเป็นรุ่นพี่ผมสักปีสองปีเป้าเป็นสิบปีเลย
อืม ครับเขาดูหน้าเลย
ไม่น่าเชื่อไอ้เท่าแขนผมจะแก่ขนาดนี้ <laughs> เอาครับนะอันนี้วันนี้นี่นะฮะเขาก็เลยไปเคลื่อนขบวนไปที่วัดพระแก้วไปที่สำนักพระราชวัง
อืม
เพื่อจะไปถวายฎีกา นะครับผ่านไปทางสำนักพระราชวังเพื่อจะขอนายกพระราชทานตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ด
ครับ มันจะบ้ากันมาใหญ่
เนี่ย อันนี้ก็คือกลุ่มคนที่เขาเขาเขา เขาเข้าไปขบวนกัน
<laughs> อืม
นะ โดยที่แต่งกายไปเนี่ยคือ นักรบทปท
อืม
รอชัดเจนนะฮะ อันนี้คนคนหนวดงามๆเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมฮะที่เป็นสสประชาธิเอสสไทยรักษาเก่าอ่ะ
ไม่น่าไม่รู้กันจุด
นะฮะ
ครับ
จุดจุดชาติสุชาติสีสังน่ะ
ครับ
ใช่
นะฮะแล้วก็อันนี้คนที่นำไปก็เป็นชาวสินสุโบ
อืม
นะฮะเดี๋ยวเขาก็ไปทำกิจกรรมวันนี้ของเขาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นี่คือสิ่งที่ คนพวกนี้เขาเล่นเล่นกันอยู่
นั่นก็ผู้หญิงนั่นก็อีก
ก็เด็กๆฮะก็ก็จะก็เขาเรียกคอสเพลย์ใช่ไหม
คือคนนี้ ยังไม่เกิดมั่งตอนเขายุบพรรคคอมมิวนิสต์อ่ะ
โอ้ยังอาจารย์ยังแล้วก็ที่ยืนเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นทหาร
ครับ
ปรีชานะเป็นนายทหารที่ขึ้นไปบนเวทีพันธมิตร
อืม
อื
ตลอดเวลา
ม
คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อาจารย์นะครับประเด็นอยู่ที่ว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ย
ครับ
เขาพยายามทำอะไรหลายๆอย่าง นะฮะซึ่งชัดเจนแล้วครับว่าตอนนี้ เป้าหมายแรกก็ก็คือต้องการเอานายกพระราชทาน มันก็คล้ายๆมันกลับไปเหมือนตอนที่สมัยท่านทักษิณ
ครับ
นะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย
สี่เก้า
ต้องการที่จะได้นายกพระราชทานไม่เอาละจนอภิสิทธิ์เนี่ยกลายเป็น อภิสิทธิ์มเจ็ดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับพอมาลักษณะนี้อาจารย์มองปรากฏการณ์อย่างนี้น่ากลัวไหมถามตรง
คือตอนนี้ยังไม่น่ากลัว
ตอนนี้ยังไม่น่ากลัวฮะครับแล้วเมื่อไหร่จะน่ากลัว
ครับ ก็นั้นเงื่อนไขไม่มี
อ๋อ ก็แสดงว่าตอนนี้เขาก็ก็ต้องดึงลักษณะอาการนี้ไปเรื่อย
คือตอนนี้ถ้า
ๆครับ
พี่น้องประชาชนเสื้อแดงไม่ออกไปปะทะกับเขาอยู่หลีกเลี่ยงเขา
อืม ครับผม
เขาก็เป็นหมาบ้าก็ไล่กัดประชาชนบนรถเมล์เดี๋ยวก็เจอดีอ่ะ
อืม
ครับ
นะมันก็เป็นงั้นจริงๆนะคือลักษณะตรงนี้นี่มันก็หมายความว่าสิ่งที่ประชาธิปัตย์ เล่นเล่นร่วมกับกลุ่มของพวกนี้
อืม
ประชาธิปัตย์ก็ดึงเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลมาเป็นข้ออ้าง
อืม
นะฮะแล้วก็เอาไอ้คนพวกนี้ก็คือตอบสนอง แม้กระทั่งการตายของไอ้เอกยุทธ์เนี่ย
ครับ
พวกนี้ก็ออกมาเล่นคือบอกเอกยุทธ์จะต้องไม่ตายฟรี
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องไม่ตายฟรี มันมันตายหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ย
ตายหมด อย่าง <laughs> นี้ถือว่าตายฟรีกันหมดเนื้อหมดตัว
พวกสันติภาพก็ต้องก็จับไปแล้ว
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ฟรีหรอก
นะ ก็นั่นแหละฮะก็คือเขาเขาว่าอย่างนั้นไงแล้วเสร็จแล้วก็พยายามจะจะบอกจะบอกกับสังคมว่าเนี่ยเพราะรัฐบาลเนี่ยมันไม่ไม่ไม่สุจริต
อืม
มีการทุจริตคอร์รัปชันมากมาย
ครับ
นะครับถึงจะต้องแล้วก็ข้ออ้างที่เขาไปขอนายกรัฐมนตรีวันนี้นะ
ครับ
นายกยิ่งลักษณ์ หมิ่นพระบรมราชานุภาพ
อืมก็ใช่
อ่ะมีตรงไหนอีก
ไม่ทราบ
<laughs> ไอ้พวกนี้มันก็อ้างได้แค่นี้
คือหลักฐานนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะอาจารย์
ครับ
แล้วอย่างนี้ในคนกรุงเทพที่คนในในในรั้วบ้านเนี่ยเขาจะเชื่อไหมอาจารย์
ก็ดูแล้วคนทั่วๆไปไม่ค่อยเชื่อนะ
ครับ
ก็ไม่รู้ก็จะทำกันยังไงต่อ
อืมแล้วก็ผลผลตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลส่งไปให้ ที่แซมแพ้เลือกตั้งเมื่อวานหรือเปล่าอาจารย์กรณีตรงนี้
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องใช่ไหม
คนละเรื่อง
อืม
นะตรงนี้จะวิเคราะห์ยังไงนะอาจารย์เออปรากฏการณ์ของไอ้กลุ่ม กลุ่มไอ้คนจะล้มแอนตี้ประชาธิปไตย
อืม
กับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะจะจับมาผสมผสานกันยังไง
ในที่หนังสือพิมพ์ฝรั่งเอาไปลงข่าวฝรั่งลงแล้ว
ครับผม
แอนตี้เดโมคราซีเนี่ยมันมันน่าเกลียดนะครับ
ครับผม
คือแสดงว่าทั่วโลกก็รู้จักชัดและแพทย์ ก็พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
อืม อืมครับผม
เป็นกลุ่มแอนตี้ประชาธิปไตย
ครับ
อืม
อันนี้ทั่วโลกก็รู้ชัดเลยนะแล้วพวกคุณจะเอามา ว่าคุณเป็นประชาธิปไตยได้ไง
ครับ
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้แม้แต่ความพยายามที่จะ ทำร้ายรัฐบาล
ครับ
เอานโยบายจำนำข้าวก็ดีหรือนโยบายต่างๆที่เอามาพูดทั้งหมด แล้วก็บอกว่ารัฐบาลนี้ไม่ช่วยเหลือแก้ไขประชาชนปัญหาเศรษฐกิจแต่ ไปไปทำเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ทำให้เสียงตก
ครับ
เลยแพ้
อืม
แต่ถ้าเราดูตัวเลขที่ได้มาพันเศษของประชาธิปัตย์มันไม่ใช่นะฮะ
ครับ อืม
ถ้าพวกคุณทำมาสิบเดือน หนึ่งปีสิบเดือนทำได้แค่นี้ทำได้คนเพิ่มแค่พันคนอุตส่าห์ลงทุนโฆษณาเยอะแยะ
อืม
มันก็ไม่ใช่
ครับ
คือ เสียงต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็ มาจากคะแนนจัดหา
อืม
จัดหาได้มาพันกว่าเสียงก็ทำงานกันเกือบตาย
ครับ
ได้แค่นี้แสดงว่า
ลงขันกันแทบตาย
เรื่องการ ที่พยายามรุกทางการ